วันนี้ <laughs> มีโอกาสดีมากครับของบ้านสวนสองเรา ลุงแจ้นะฮะ ได้เปิดสวน ทุเรียนร้อยปีให้เข้าชม นะ ดกมากเลยครับอันนี้ตระกูลนกหยิบนะ ดูซะก่อนครับ ดูซะก่อนครับนี่คือนกหยิบ ลูกมากมายมหาศาลอยู่ ตรงอ่างคีรีฮะห่างจากบ้านสวนสองเราประมาณสัก สิบห้านาทีคุณลุงนำชมวันนี้ นี่ฮะ มาดูกันมีโอกาสเข้าสวนมาดูกัน เนี่ยนี่ตระกูลนกหยิบเหมือนกัน อ่าดูแลดีรักษาดีมากครับ แล้วก็เน้นคุณภาพล้วนๆฮะไม่ได้ นั่นอะไรเนี่ยกว่าจะทำลูกขนาดนี้ได้ นะไม่ใช่เบาๆนั่นต้องฝีมือมืออาชีพ เดี๋ยวไปดูหมอนทองกันครับ อ่ะอันนี้หมอนทองครับ ลูกต่างกันใช่ไหมฮะนกหยิบเขาเขาเขียวหมอนก็ออกสีทองทองเลยนะ เห็นไหมฮะต้นดูแลการรักษา ดินรักษาสภาพสวน การให้ปุ๋ย ดูแลบำรุง มืออาชีพอะฮะ สวนนี้อายุก็น่าเกือบร้อยปีละ อีกต้นหนึ่งของนกหยิบที่คุณลุง แนะนำเลยดูสภาพต้นซะก่อนนะ โอ้วันนี้เป็นโอกาสที่ดีได้เข้าชมสวน คุณลุงพาชมเองดูดอกดูดูต้นซะก่อนดูลูกซะก่อนครับ โอ้ยไม่รู้ดูตรงไหนสวยไปหมดทุกที่ ดูดูลูกเต็มต้นเลย โอ้ นี่คือนกหยิบฮะ ครับน่าคุณลุงชวนไปดูนู้นกันครับ หนึ่งในตระกูลนกหยิบ ใครเคยทานบ้างครับรสชาติ อร่อยมากนะบอกให้ ราคาจะไม่แรงเหมือนหมอนทองเท่าไหร่นะหมอนทองตัวนี้ก็เหยียบหยิบสามร้อยแล้วตอนนี้ ต่อกิโลไม่พอส่งด้วยวิ่งหากันตามสวน นกหยิบก็ประมาณสองร้อยกว่านะคุณลุง สองร้อย หกสองครับ อันนี้ก้านยาวฮะเห็นเลยไหมฮะก้านยาวของแท้ต้องต้องก้านต้องยาว นะ
เดี๋ยวนี้ผมเอาออกเต็มไม่ดี
ก้านยาว โอ้เห็นไหม รักษาคุณภาพเลยไหมลูกเริ่มแล้วเอาออกเลยอ่ะเด็ดทิ้งเลยอ่ะ นี่มาตรวจดู สภาพทำไมสมบูรณ์จริงเห็นไหมไม่ผ่านไม่ให้ ดูไหมฮะปกติเขาขายกันลูกหลายตังค์ก็ลงเด็ดทิ้งเลย เออเน้นคุณภาพฮะส่วนนี้ เน้นคุณภาพ คู่คุณธรรม ได้โอกาสวันนี้ได้ดูสวนสวนนี้มีมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นสวนที่มีคุณภาพ สูงสวนหนึ่งของจันทบุรี อันนี้นกหยิบเหมือนกันฮะดูดูลูกซะก่อน เออดูที่ทำไมถึงเรียกนกหยิบมา ดูความดก
ที่อื่นไม่แปลงแบบของผมอะ
เออใช่ฮะมันสมบูรณ์มากอ่ะ คือคือปริมาณเยอะไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ลูกมันสวยไงลูกเป่ง งาม ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก อันนี้คือความแตกต่างระหว่างสวน มืออาชีพนะฮะกับสวนที่เขาปลูกใหม่ๆเนี่ย ทำยากนะกว่าจะได้อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ประสบการณ์และความสามารถความรับผิดชอบนั้นต้องต้องควบคู่กัน พื้นที่ของ สวนคุณลุงเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบไร่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ทุเรียนที่ลุงเขาปลูกนะคือตระกูลนกหยิบ ดูซะก่อนนะครับ ออกลูกไปยันยอดเลย สมสมบูรณ์ ทั้งลูกทั้งต้น ดูแลดีนะครับ การให้ปุ๋ยการ บริหารจัดการสวนดีมาก นะไม่ใช่ธรรมดานะกว่าจะทำง่ายอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นหมอนทอง ดกเหมือนกันนะครับ นกหยิบปีนี้ของคุณลุงได้ผลดีมากเลยดูติด ติด
ตัวนี้ก็สวยเนี่ย
ใช่ฮะกำลังมองว่าโอ้โห โอ้ย เกินร้อยลูกเนาะ ดูแล้วเกินร้อย เฉลี่ยแล้วแปดสิบเก้าสิบลูกต่อต้นน่ะ แต่ต้นนี้เกิน ลูกสวยมากเลยว่างๆใครมีเวลาฮะมาแวะมา เข้าเยี่ยมชมได้ คุณลุงใจดีนะแล้วก็ มีอะไรก็แนะนำให้ ความรู้ด้านการดูแลรักษาทุเรียนด้วย
เอาออกอีกก็ออก
อ่าอันนี้ก้านยาวนะ ดูต้นซะก่อนนะตกใจแล้วนึกว่าต้นอะไรนึกไม่ใช่ต้นทุเรียน
ใกล้ๆร้อยปี
น่า คุณลุงบอกใกล้ๆร้อยปี เพราะคุณลุงเจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะทำมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อของคุณลุงอ่ะ นี่คือก้านยาวดูลูกเลยครับ เกินร้อยเหมือนกัน ลูกเขาใหญ่นะ แม้แต่ต้นใหญ่ก็จริงแต่ว่า ให้ลูกตลอดเลยให้ลูกสม่ำเสมอ แต่ว่าไม่ได้ปลูกแล้วมันขึ้นเองธรรมชาตินะต้องดูแลต้องใส่ปุ๋ย ต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาสมบูรณ์นะก็ถึงจะออกลูกอย่างนี้แล้วต้นเขาก็อยู่ได้ ไปกันจนนานเลยดูนะดูต้นนี้ก่อนใหญ่กว่าคนประมาณสองสามเท่าอ่ะ มีหลายต้นนะที่ที่ในสวนนี้ที่อายุ ทุเรียนเป็นร้อยปีเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเห็นที่เห็นใช่ไหม ทุเรียนก็เลย มือมาเลยยิ่งสวนในนะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนใน ถ้ามีเวลา อันนี้ก็เป็นก้านยาวนะ ดูตามต้นนั้นก่อนนะมาฮือมาเลย <laughs> ใหญ่ใหญ่ กว่าคุณลุงประมาณสามเท่าเนี่ยคุณลุงกำลังเดินเข้าไปเข้าไปเทียบกับต้นดู
อย่างหักไปสิ่งนครมุ้ย
อ่านะเคยหักไป ดูซะก่อนนะฮะดูต้นเนี่ยลุงรักษาไว้อย่างดีเลย ลูกก็มีเนอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีลูก เยอะด้วย นี่แหละครับทุเรียน สวนร้อยปี แนะนำให้มาชมมามาดูกันได้ที่อำเภอมะขามนะอ่างคีรี คุณลุงให้การสนับสนุนช่วยเหลือดูแล ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่า ทุเรียนก็ช่วงนี้ก็เริ่มทยอยตัดได้แล้วนะของ หมอนทอง ถ้าตัดดีๆจริงๆก็ ประมาณพฤษภาผลผลิตจะเต็มที่ อันนี้ก็หมอนฮะอันนี้ยังสาวเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่